สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากแม่น้ำหนึ่งมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า แม่น้ำหนึ่ง ฟัน เลขเจ็ดครับ เลขสองตัว แม่น้ำหนึ่งให้เลข เจ็ดแปด เจ็ดสอง และ แปดสอง ส่วนเลขสามตัว แม่น้ำหนึ่งให้เลข เจ็ด แปด สอง ชอบเลขไหนซื้อตามได้เลยนะครับ อย่าลืมกลับเลขตัดเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ